เรื่องย่อละครเรื่องเมืองลับแล EP 4 ออกอากาศวันอาทิตย์ที่ 8 กันยายน 2567 เวลา 20:05 น.ทางช่อง เวิร์คพอยท์ 23 หลังจากที่ได้เจอกับแชน เจ็ต แอตลาสแล้ว ซอมพอที่รับบทโดยโมนีร่า ยากานิกิ ก็พยายามจะมัดใจแชนทุกวิถีทางอย่างที่ฝึกฝนมา แต่กลับทำไม่สำเร็จ แชนได้รับคำสั่งให้ไปสำรวจเส้นทางในแผนที่ฉบับเก่าซะก่อน ขณะที่กาหลารับบทโดยจัสมิน มะลิมาริสา ได้ร่วมรักกับมิน หนุ่มเงี้ยวในที่สุด มินโดนเพื่อนเงี้ยวกดดันให้ไปช่วยเผาค่ายทหารไทยที่เมืองลับแล ระหว่างนั้นอสูรหมอกได้ออกอาละวาดในเมืองลับแล แม่เมืองบัวซึ่งรับบทโดยป๊อกปิยธิดาจึงสั่งให้พุดซ้อน รับบทโดยลูกหว้าพิจิกา หาคนผิดที่ทำให้เกิดเหตุการณ์อสูรหมอกอาละวาด จึงทำให้รู้ว่าอังกาบรับบทโดยเมภัทรวรินทร์ไม่ได้อยู่ในเมือง และออกไปโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งถือเป็นความผิดมหันต์ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป เมื่ออังกาบได้เจอกับอัญชัน คนที่หน้าละม้ายคล้ายกับน้องสาวที่ตายไปแล้ว ติดตามรับชมได้ในเมืองลับแล ออกอากาศวันอาทิตย์ที่ 8 กันยายนนี้ เวลา 20:05 น.ทางช่อง เวิร์คพอยท์ 23 และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Netflix ในเวลา 22 น.